กับสวัสดีครับวันนี้วัฒนาป่าเที่ยวเราจะพามาเที่ยวเล่รถจิ๊บกันนะครับเล่รถจิ๊บ เก่าๆรถจิ๊บแต่แรกรถจิ๊บโบราณยังมีรายการเลยนะครับยังมีรายการเลยแต่ ว่านี่วันนี้ออเดอร์โพนนะครับออเดอร์โพน ลงมาเลยรถจิ๊บนะครับช่วย นาน กี่หลายปีครับนี่กี่หลายปีไม่ใช่ว่าจอดเฉยๆนะครับกี่หลายปี นี่สามคัน อันนี้รวมกันสามคันก่อนเดี๋ยวไปกลับไปเลยนะครับกลับได้ปีนี่ครับนี่ แหมวันนี้เราพามาเที่ยวพามาเลยรถจิ๊บ นี่แปดเก้าสิบปีเลยพี่ ครับไม่ใช่น้อยๆนะครับอายุ อายุแปดเก้าสิบเลยพี่นี่ครับ นี่ มีเป็นเป็นยี่สิบคันนะครับแต่วันนี้เราพามาเลยสามคันก่อนนะครับวันเสาร์หน้าวันเสาร์หน้ามาเลยนะครับวันเสาร์หน้ามาเลย เดี๋ยวเราไปกลับเลยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับรวมตัวรวมใจกันนะครับรถโบราณรถคลาสสิกรถจิ๊บหรือว่ารถอะไรก็ได้ครับวันนี้นะครับผู้ที่รักรถวันนี้เรามารวมตัวกันในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังจะตั้งเป็นชมรมวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือสังคมดูแลสังคมและก็คนที่ชอบคนที่รัก นะครับก็ถือว่าวันนี้ได้มารวมเริ่มต้นกันก่อนเราปรึกษากันยังไม่ได้ตั้งนะยังไม่ได้ตั้งแต่มีแนวโน้มว่าจะตั้งวันนี้มีปุ้มนี่นี่มีพี่นพมีนาซิดมีพี่ปั้นมีพี่ใจมีพี่เพียวมีผู้พัน ผู้พันตุยแล้วก็มี อ่าอ่าครูครูวัดนะครับตั้งที่รวมตัวกันประมาณเราสิบคนแล้วตอนนี้ซึ่งวันนี้ก็มาพบมาพูดมาคุยกันอ่าเอา
เป็นก้าวแรก
เป็นรอบเล็กพี่พันนะแต่ว่าเนี้ยน่าจะเกิดแล้วแต่ถ้าว่าอ่าปัดปลื้อกันเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือชาวปากใต้ก็มารวมตัวกัน
ครับครับ
อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมว่าพามาเล่รถจิ๊บเรามาขับรถจิ๊บกันวันนี้ นะครับ อ่าท่านผู้ชมมาขับมาเล่รถจิ๊บ ขับรถจิ๊บในเมืองคอนนะ มามาเที่ยวกัน ครับรถจิ๊บจะไม่แปดสิบกว่าปีต่างปีนี่ครับอีกครับกันอยู่ ไล่กันนี่ครับข้างหน้าก็ไล่กันนี่ตอนนี้ เราอยู่กันตายตายอยู่ ข้างหน้าก็ประมาณเสียกันนี่ครับ ต้องกันทุกตาย เออ